สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปัดสามีชี้เป้า ทัวร์ลงแซน หนิง ปณิตาเคลื่อนไหว ตอบแบบนี้ ปัดสามีชี้เป้า ทัวร์ลงแซน หนิง ปณิตา ปัดสามีชี้เป้า ทัวร์ลงแซน ทัวร์ลงเองอยู่แล้ว รับไม่กังวลใจ แซนฟ้องจิน เจ็ดแปด หลัก บอกเลยว่างานนี้จะจบอย่างไร ไปเจอกันที่ศาล หนิง ปณิตาออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่โพสต์รูปของแซนกระติกใน ไอ จี แล้วสามีจินธรรมวัฒนะเข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งทำให้ด้านแซนไม่พอใจ เหตุเป็นการชี้เป้าให้ทัวร์มาลง เข้าโรงพักแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา พร้อมเรียกค่าเสียหาย เจ็ดถึงแปด หลัก เปรยฟ้องเพราะความสะใจ งานนี้หนิงได้เปิดถึงประเด็นนี้ในรายการคุยแซ่บโชว์ ออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หลังจากโพสต์ภาพสามีเข้าไปคอมเมนต์ หนิง เขาก็ไม่ได้ด่าใครนะ แซนไม่พอใจเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้อหาพี่จินหมิ่นประมาท โดยการโฆษณา จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพื่อความสะใจ ค่าตัวเขาไม่ถูก เอา เจ็ดแปด หลัก หนิง ตามโซเชียลอยู่ประมาณนึง ไม่ได้ตามข่าวเยอะ เพราะติดงานละครอยู่เหมือนกัน รู้สึกเหมือนคนไทยทั่วประเทศแหละ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วย ไม่ต้องห่วงเลย คืออย่างที่หนิงโพสต์ไป พี่ๆนักข่าว เพื่อนๆทุกคนตกใจ โทรมาถามกัน แต่หนิงเอง ดันไม่ได้รับโทรศัพท์ ไม่ได้หนีใคร แต่ละครเร่งจะออกอากาศ คนนู้น คนนี้ติดโควิด ผู้กำกับติดโควิด หนิงก็ลงไปอยู่ในตำแหน่งนั้น งานมันเร่งมาก ไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้กังวลใจอะไร เขาบอกว่าการโพสต์ของพี่จินทำให้ทัวร์ไปลงที่เขา อันนี้รู้สึกยังไงบ้าง หนิง จริงๆ ทัวร์ก็ลงอยู่แล้วเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับจิน สำหรับตัวหนิงเอง รู้สึกว่าไม่ได้เกี่ยวกับจิน แล้วไม่ได้ว่าใคร เขาก็พูดของเขาลอยๆ ดำเนินการยังไงต่อ หนิง จินได้แต่งตั้งทนายตั้ม รอทนายตั้มกลับมาจากฝรั่งเศสก่อน ก็ประมาณหลังวันที่สิบ หลังจากนี้ก็ไปถามทนายตั้มเอา จากที่สัมภาษณ์แซนฝากหลายอย่างเลย อยากบอกอะไรไหม ถ้าเขาดูอยู่ หนิง เดี๋ยวรอทนายตั้ม น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แต่อย่าไปตีความว่าหนิงไม่กล้าพูดอะไรนะ เวลาทำอะไร หนิงจะไม่ทำอะไรเพื่อความสะใจ ทำอะไรต้องทำเพื่อส่วนรวม เพื่อน้องที่หนิงรัก และเป็นน้องที่หนิงเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศรักเขา และทุกคนอยากได้ความจริง ก็รอทนายตั้ม คุยกับทนายแนะนำอะไรบ้าง หนิง ทุกอย่างมันอยู่ในกระดาษ มันยังไม่ได้เป็นคดีความ ที่ใช้คำว่าสำนวน เอาว่ารอทนายตั้ม รอนิดนึง ค่าตัวเขาไม่ได้ถูก เจ็ดแปด หลักเลย หนิง เขาเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่ง เป็นคนที่สังคมรู้จัก เขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ